เมธังกราวาส
เตะขาฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตร เจ็ด ปีหญิงนะครับ
ลู่ที่สาม
จะประกอบไปด้วยมันตาจากวัดเมธากรวาสครับลู่ที่สาม
กัญญพร เมธังกราวาส ลู่ที่สี่มันตยาเจริญศิลป์
กัญญาพรจากวัดเมธากรวาสครับ ลู่สี่อารยาจากเจริญศิลป์ลู่ห้านลินพรจากเจริญศิลป์และลู่ที่หกปัณพัฒน์จากวัดเมธังกรวาสครับประหนึ่งว่าเหมือนวิ่งนี่แหละครับแต่เป็นทางน้ำครับ
ลู่ที่ห้านรินทรเจริญศิลป์ ลู่ที่หก
ไปครับ เอาละครับ มาลุ้นกันครับออกตัวแล้วครับ ตอนนี้กลุ่มผู้นำน่าจะเป็น น่าจะเป็นสอง สาม สี่ครับตอนนี้ครับสอง สาม สี่ครับไล่ขึ้นมา เอาแล้วครับเดี๋ยวดูว่าใครจะเข้าที่หนึ่งครับ นี่ครับตอนนี้ผู้นำเป็น กัญญาพรครับ กัญญาพรนำอยู่ครับกัญญาพรนำอยู่ครับ
ครับฝ่ายจัดการแข่งขันขอต้อนรับคุณชนาทิพย์สุภศิริครับนายกสมาคม
เอาละครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โห
กีฬาแห่งจังหวัดแพร่ครับผม
ตอนนี้ครับเป็นกัญญาพรครับตามมาด้วยอารยาแล้วก็มันตาครับ เอาเอาเอาแซงไม่แซงแซงไม่แซง
ครับจบรายการนี้เราเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ
แซงไม่แซงแซงไม่แซงแซงไม่แซงใครจะแตกก่อนครับแล้วก็เป็นโอ้โห
ครับ
แตกก่อนน่าจะเป็นกัญญาพรนะครับตามด้วยอารยาครับ นิดเดียวครับนิดเดียวและตามด้วยมันตาครับโอ้โห เฉือนกันตอนปลายครับ น่าจะเป็นกัญญาพรครับแตกก่อนนะครับตามด้วยอารยาแล้วก็มันตาครับนิดเดียวครับนิดเดียวเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ